ภาหุงสหฮาสมาบิเนมมิตาสาวทานตังคิริเมกะรังอุทิตาโครตเสนะมารังทานาติตามวิทินาทิตาวาหุนินทศพระจอมหุนีได้ชนะพระยามันผู้เนรมิถแทนมากตั้งพัน สานที่ลิมเมตราพร้อมด้วยเสนามาโอร้องกอง้องกึด้วยทามวิธีมีทานบารมีเป็นตน้นตานเตจะสาปวัตุเตจยมังคลานีขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท้านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยามงคลน,นั้น มาราติเรกามปิโยจิตาสปราติงโครามนาลาวะคมะคามาธาทยาขังกันเยสุธานตาวิทินนาจิตวามุนินโทราจอมุนีได้ชนะอารกยยูอุมิจิตกระด้ปราชจากความโวดท พาปยามาณเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุงด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระสันติจันเตจะทราบ